จะตัวใหญ่ไหมเนาะ มันจะกลมมันจะอ้วนไหม
ไม่รู้จะอ้วนไหม
เริ่มโตแล้ว
ฮะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ฮะ นี่ไงมาแล้ว
หมาเรา
สูงไหม
นั่นนะ
<laughs> นอนอยู่ยังไม่ขึ้น ขึ้นแล้ว เดี๋ยวจับ ผ้าพันคอดีๆก่อน <laughs> น่ารัก ตัวใหญ่นะ
<laughs> ไม่มา
Hi Ava. Dara Ava's here.
มาเพียงกับเพื่อนไหมกินข้าวเสร็จยัง
Hey Brooke.
โอเคไหมล่ะ
น่ารัก
กุหลาบ
Dara Ava's here. ไปหาเพื่อนไปเร็ว
โอเค หาให้เดี๋ยวข้าวไปหากินข้าวเสร็จยัง
Come on down.
กินข้าวซานต้าวันนี้
<laughs> อันนี้ซานตาคลอสค่ะ คู่กัน แต่สงสัยต้องไปซื้อสายไฟมาเปลี่ยน แล้วจะเอา snowman มาไว้ข้างซานตาคลอส เพราะว่าปลั๊กอันนี้มันมีแค่หัวเดียว เดี๋ยวต้องออกไปซื้อปลั๊กเพิ่ม ฮัลโหลซานตาคลอส น่ารัก น่ารัก เอาตัวนู้นล้มแล้วดูสิ
เออ ต้องยึดเอาไว้
น่ารักจัง
ลมแรงก็อาจจะ
นี่ในเซตเขาจะให้ที่ยึดมาด้วยนะคะ เป็นเหล็ก เนี่ย
ของพี่จิมอ่ะลมตลอดเวลาจะด้วยไหม
ต้องจิ้มไปบนพื้นน่ะ บนดินนะ มันจะได้ยึด เนี่ยเขาก็ให้อันนี้มา โอ้ยล้ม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 
ช่วยผูกหน่อยช่วยแกะหน่อยช่วยแกะเชือกหน่อย ไม่ลมแรง
แล้วก็ให้เชือกมานะคะ เดี๋ยวต้องยึด นี่กำลังติด รั้วไฟนะคะ แต่มีอยู่เท่านี้ มันลดราคา ตั้งแต่ปีก่อน นี่ อยู่เท่านี้ อันนี้เป็น LED light ไฟสีนะ นี่หวานก็ติด ราวระเบียงทั้งหมด เดี๋ยวกำลังจะไปติดข้างบนนี่ราวข้างบนนะ เดี๋ยวต้องรอป่านปีนให้หวานปีนไม่ถึง แล้วก็เปลี่ยน wreath หน้าบ้านแล้วค่ะ เป็นคริสต์มาส wreath เนี่ยเราก็ต้อง decorate mailbox ของเราด้วยนะคะ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เหน็บเลย เหน็บตรงคลิปอ่ะ เออ เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
แล้วก็ไปต่อเลย
ใช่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 ให้มันใหญ่ตึงมากนะ
หรอมันต้องตึงๆอย่างเงี้ยนะแค่นี้พอแล้วนะแค่กรอบเดียวอันนี้ไม่ต้องเนาะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ไม่ต้อง
ไม่มีคนอยู่
เอาลงดีๆ โอเค
ไฟน้อยหน่อยนะอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
มันก็ไม่ตึงก็ไม่สวย เอ๊ะ นี่มาจากไหนอ๋อ
โอ้ยระวังระวัง
มันแตกใช่ไหม
โอเค แล้วก็พัน
อ่า
เย้
เรียบร้อย
ทำพิธีจุดไฟคริสต์มาสนะคะ <laughs> เท่านี้แหละปีนี้ มีลุงซานต้ากับน้อง snowman นะ แล้วก็มีไฟที่ระเบียง แล้วก็มีไฟรั้วนิดหน่อยนะ <laughs> โอเค